สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนกรุบรุบกันเนียสัมสายทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผมครับพี่น้องตอนนี้เตยล่าเสร็จแล้วนะครับเราเตยลาเสร็จแล้ว นะครับระหว่างที่เตยลาเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เราสามารถเก็บของขึ้นแล้ว แล้วก็สามารถเดินทางได้เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับแล้วแต่ผู้ใดแล้วหรือบ่แล้วนะครับผมแต่รถครัวตอนนี้คือสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ สัมภาระของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับรออย่างเดียวนะครับตอนนี้พี่น้องนะครับ รอนะครับที่จะเดินป๊าดสวัสดีครับโอ้โห นะครับสำหรับนางเอก นะครับเพิ่นกำลังเดินทางไปนะครับ มื้อนี้นะครับ รถแดงนะครับผม ก็ได้มาแลนนะครับได้มาวิ่งนะครับผมมาแทนรถอ่า ขนโชว์รถรถรถขนชุดโชว์อีกหนึ่งนะครับเพราะว่า รถที่พ่อยุทธประจำการนะครับผมหมอน้ำหัวนะครับก็เลยได้เอารถคันนี้มานี่ นะครับ
เอาแรงมาก
อ่า นะครับตอนนี้รถขั้ว พร้อมที่จะออกแล้วนะครับแต่ว่า นะครับขาดผู้โดยสารครับผมพี่น้องนะครับ ขาดผู้โดยสารจะจะไปเฮ็ดหยังอยู่นะครับผม ตอนนี้ป้า ตอนนี้เตยล่าเสร็จแล้วครับผมแต่ละคนก็ เก็บสัมภาระแล้วนะครับผม
พอรอนะแม่ตอนจะโยกละ
เอามาแม่ป้าป้า
ว่า
ป้าป้า
เป็นยังคือต้องให้คนขาคนคล้องก็ว่า
จุงกะจุงกะ
ยุงกะ
กินกินนมไหม
ฮะ
กินนมไหม
โอ้ยทำไมถามแบบนี้เขินนะเนี่ย
กินนมหนูไหม
ฮะ
กินนมนมหนูไหม
อันนี้
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้จับหนูให้จับนมหนูอ่ะ
โอ้ยแค่นี้ว่าอย่างนี้ได้ยังไงพูดอย่างนี้ออกกล้องได้ไงเนี่ย
นมนี้
อ๋อนอ๋อนมนมไวตามิล
พี่ทอดคือกินเลย
<laughs> โอ้
กินนมหนูไหม
<laughs> นมนมพ่อไม่น่ากินแล้ว
กินนมหนูไหม
<laughs> เออ นี่นะครับตอนนี้ก็เดินมานะครับผมฮะเราเดินมานะครับเพื่อรออ่า โอ้ ยีอะไรทำไมพูดอย่างนั้นก็ขอทายบ้างไม่ได้หรือเป็นเน็ตเป็นพระเอกทายบ้างสิ
ไม่เห็นคุณถ่ายสักที
โอ้ยคุณไปทำอะไรแสดงว่าคุณไม่ได้ไปส่องผมเลย คุณส่องผมบ้างหรือเปล่านี่
คุณอยู่ในรูเหรอ
เอ้ยผมนี่ไม่ใช่หรอกไม่มีรู้แต่ว่ามีอะไรให้ส่องอยู่
อะไรวะ
ฮะ
อะไรซิปแตก
โอ้มันมากกว่าซิปแตกอยู่ เป้าแตกไง <laughs> โอ้ว้าวนะครับพระเอกต้นนะครับผมฮะเขาบอกว่าลงมาอันนี้นี่เหมือนจะจริงอย่างฉายาแล้วสวัสดีครับไอ้นะครับไอ้เพื่อนบอกว่าอ่า
ต้นกระนุย
<laughs> เดี๋ยวนะ อะไร
เดี๋ยวได้ฉายา
ให้ฉายา
อยากได้ฉายา
เอาเอา
ชอบมากเลย
โอ้
เอาไม่ชัด
ฉายาเนี้ย
ฉายานี้
โอ้ย
ผมว่าแล้ว
มันไม่ใช่ฉายาผมชอบเลยคำนี้ที่ว่าหน้าหน้ากระนุยมาก
หน้าก็น้อยมา
น่ารักเนี่ย
เออได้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 อีหลีโอ้
หน้ากระนุย
โอ้
จังเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยนะโอปาดหมานแทมือนี้นะครับยินดีด้วยนะครับผม เนี่ย นะครับ
โอ้เด็กเครื่องเสี่ยวนึงก็ซ้ำเบาอีกก็ยังไงเนี่ย
โอ้ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าอัน ที่หลังแล้วแล้วที่หลังมูเอามือนี่ผมมา ครับ
ว่าเป็นมือนี่จ้าทุกมือจ้า
เนี่ย แล้วที่หลังมูมาก่อนมูแล้วหลังมู
โอเคโอเคจ้า
ฉายา สุดยอด ปุลุก เสร็จยังเพื่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไปเด้อ
วันนี้วันนี้เราเราออกเดินทางก่อนได้เพราะว่ารถไม่น่าจะได้เติมน้ำมัน เราออกเดินทางก่อนได้เพราะว่าไม่น่าจะได้เติมน้ำมัน
เอาปรุงลงไปขับรถครัวแล้วเหรอ
ปุกลุกมันขับรถครัวให้เราดิ
สุดยอด
โอ้แน่นอนว่า
อย่าปรุงอาหารแล้วกัน
โอ้มันขับอย่างเดียวแล้ว
อันนั้นขับ
บ้าเลยกูไม่ได้นอนหรอกกูดูหนัง
เอาแล้วหนังอะไรอะ
หนังตากูนี่ไง
เฮ้ยคิดได้ไงวะอันนี้ฮาได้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 โอ้ ไอ้ที่มึงเห็นกูนั่งจับพวงมาลัยกูไม่ได้ขับนะ
ทำอะไร
กูหลับ
อ้าวชิบหายแล้ว
เชื่อ เอ้ นะครับโอ้เอาละบัดนี้ ผู้ผู้เก็บกับเก็บเอาบ่บ่บ่ เบาเบาเบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อะไรนะ
โอ้ย
บาย
โคตรพ่อ
จ้า
ครับ รีสอร์ทติดงานเด้อมีอยู่ ผู้ใดอยากพักรีสอร์ท
นี่เสียงหน้าปะ
รีสอร์ทรีสอร์ทติดงานเบญอ่ามันอยู่ซอยเบญจมาศอ่ะ
จริงไหมคะ
ให้ออกกี่โมง
จริง ฮะ เอากับตลาด
ไปถาม
ตลาดนัดทองคำมันเขาชะกันกับบ้านผมได้นั่นน่ะ
นี่คือปัญหาคือเขาจะให้ออกกี่โมง
ที่สอนว่า
เอาบ้านผมอะไร
เที่ยงเที่ยงไง ไม่แต่เราถ้าพี่อยากออกอ่านอกจากเวลาพี่ก็คุยกับเขาได้ดิ นะครับคนแถวบ้านผมคุยง่าย
นี่ลีเป็นบอจ้ะ
เอาก็มีอีหลีแล้วเนาะเขาชะกันไหม เขาชะกันเป็นเขาของพ่อแหลมทั้งลูกเลยเด้
ทำไมถึงชื่อเขาชะกันครับ
ฮะ
ทำไมถึงถึงชื่อเขาชะกัน
เพราะว่าคือสมัยก่อนน่าจะมีคนไปฉะกันอยู่บนเขานะ ไม่ใช่ มันเป็นตำนานแล้วก็เขาชะกันที่อยู่ใกล้ๆนะสามารถขึ้นไปไหว้พระข้างบนได้นะ นะครับแล้วก็มีมีถ้ำอีเกียด้วย ถ้ำอีเกีย
เพื่อ
<laughs> ถ้ำค้างคาว
ถ้ำถ้ำหงอคงเหรอ ถ้ำเฮงเจีย
เดี๋ยวแมนแมนถ้ำหงอคง
ข้าผูกบักซีดาไม่ได้เลย
ทำไมเหรอ
กินอีเกียมากินซีดาหมดเลย ไออีเกีย
อีเกีย โอ้อีเกีย
ถ้ำ ถ้ำเฮงเจียอะ
ถ้ำท่านเฮ่งเจียแล้วก็มีอีเกียมากินสีดาหมดเลย
ปลูกซีดาไม่ได้เลย
นะครับหน้าเวทีตอนนี้คือกะ บ่ย่างไปครับพี่น้องมันจืดก็เลยบ่อยากย่างเนาะย่างนี่แหละในปูนนี่แล้ว
หากินง่ายเนาะ
แม่นไอ้นี่ไงเลยล่ะจะเปล่าไปใส่ แล้วก็นะครับน้องๆแดนเซอร์กำลังขนของขึ้นรถอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ มานำหาผู้โดยสารได้นี่ผู้โดยสารหายผู้หนึงก็เลยบ่ท่านออกรถไหม
เราจะออกแล้วนี่เหรอ
เอาออกเลยก็ได้ดิเราออกสามารถออกเลยได้ดิเพราะว่าครูปอไม่น่าจะเติมน้ำมันให้เพราะว่าเราวิ่งมาไม่ไม่ไกลวันนี้ เดี๋ยวหนูไปก่อนเลยเพราะว่าน้ำมันเหลือเยอะ
ถ้าเติมเองคือจ่ายเองจ้า
จ้า
เราบอกแล้วนะ ถ้าเติมเองคือจ่ายเองนะ
ไม่ ตั้งแต่มาลำไม่เคยเติมน้ำมันเองสักครั้งเลย
ใช่
เพราะว่าเด็กปั๊มเขาเติมให้
ได้ พูดอย่างนี้นะ ได้
และว่าอยากเติมเองเด็กปั๊มเขาก็จ่ายหัวจ่ายเอง
จะไปกดหัวใจเองเหรอ
ใช่
โอ้จะไปกดหัวใจเองแต่แต่ทำไม เด็กปั๊มไม่ให้เติมให้
ฮะ ไม่เขาเติมเองตลอด
ตามนั้นนะ โอเค
เพิ่นเหงาเหรอเพิ่นเมื่อวานน่ะตีห้าเที่ยงคืนโทรหาเฮาแหม่
กูโทษถามซื้อว่ารถบัสมาไปคือเขาหูเรื่องแล้ว คือบรับสายคือจบ
อืมบ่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  คือห่อนเฮาเหรอ
เอาละครับพี่น้องตอนนี้ เราก็เตรียมตัวเดินทางนะครับผม ตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้นะครับ เตรียมที่จะเดินทางนะครับป๊อด คุณแม่ตอนนี้คุณแม่แม่สวัสดีครับ คุณแม่ก็ฮอดเวลาก็ตื่นต้องตื่นเด้ครับบ่หลับบ่นอนปานลูกๆคือกันเด้ครับ สุดยอดนะครับ อ๋อนอนเล่นซื่อๆแต่บ่ได้หลับนะครับ นี่ เอาโอเคครับผมขอบคุณครับคุณแม่ นะครับ อันนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับผมสำหรับหลังจากการเต้ยลาและสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้นะครับ ป๊อด สำหรับ ท่านผู้นี้ก็เป็นโชเฟอร์รถ รถรถทัวร์เอ้ยรถตู้นะครับรถตู้ นะครับที่ ก็คอยดูแลลูกๆน้องๆนะครับผมฮะแต่ส่วนมากไม่ค่อยดูลูกๆหรอกครับผมฮะ
ดูโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์มาก <laughs> คือหูว่าสิเว้าครับนี่
ดูพวกน้องๆดูตัวเอง
ไม่ใช่แม่แม่มาทางนี้นะแม่
โอ้ยปวดปวดเอาแล้วบ่เว้ายังไรเว้าไปเดี๋ยวก็หาว่าเซล
เออ
นะครับ
ได้กินนมยังอ่ะ
เอากินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
อร่อยไหม
บ่หอดแต่เรื่องนมอย่างนี่
อ๋อนมไวตามิลไหม
อร่อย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 ดีอร่อยดีอาลีดอย
อร่อยไหม ได้จับไหมล่ะ
ฮะ
ได้จับ
จับแต่นมนี้ทำไมแข็งแข็ง
แข็งก็ขวดนะ
<laughs>
ไม่เหมือนไอ้พวกเป็นกระป๋องเป็นไอ้
อ่าพวกเป็นพลาสติกพวกพวกเป็นพลาสติกนั่นน่ะก็เอา
พลาสติกอ่ะ เวลาจับอย่างเงี้ยแล้วจับอย่างเงี้ยมันจะนุ่ม
จับเต็มมือ <laughs> ขอบคุณครับ เอาพี่น้องลงไว้สำนีสะก่อนนะครับ เอาแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมมาคลิปนี้ไว้เพียงสำนีครับผมฮะจุงกระออกคุณบ๊ายบายสวัสดีครับ